สวัสดีครับ Up to Me กันที่นะครับใน Sword Zone นะครับ Sword Zone Sword Zone Sword Zone นะครับ ก็พบกับ การแกะกล่องรีวิวดาบอีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะมากับการแกะกล่องนะครับ เพื่อนๆนะครับให้สมาชิกได้ดูนะครับ เพื่ออาจจะเป็นการศึกษาเพื่ออาจจะเป็นการดูเทียบแบบนะครับ หรือว่าอาจจะท่านอาจจะมีแบบอยู่แล้วก็ได้ แล้วแบบว่าเฮ้ย อันนี้มันเหมือนของเราเลย แล้วถ้าเหมือนของเรานะครับ ก็ อาจจะ พูดคุยเข้ามานะครับ สอบถามหรือว่าอาจจะแลกกันศึกษานะครับ เพิ่มเติมกันก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะให้ช่องทางไว้ในการเข้ามาพูดคุยพบปะแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางทีในเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับดาบเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่า ในไทยเราเนี่ยความรู้เกี่ยวกับดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้รับการจดบันทึกเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นมันเลย มีประเด็นดาบขึ้นมาแล้วก็ถกเถียงนะครับ ถกเถียงแล้วก็อาจจะไม่จบบางอย่างจบเพราะมีหลักฐานยืนยันชัดเจนแน่นอน บางอย่างนะครับเป็นศิลปะที่มันผสมผสานกัน เราก็ไปมองว่ามันเป็นขนบนี้มันเป็นขนบนั้น นะครับ โดยที่เราอาจจะ ใช้เหตุผลมากกว่าสุนทรียภาพ ทางศิลปะ นะครับ ผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นช่างเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบเครื่องจักรก็คือไม่ได้ตีแบบตีให้เสร็จตีให้ออกมาเป็นดาบ แล้วก็เอาไปประกอบใส่นะครับ เราไม่ได้อยู่ในยุคของสงครามที่แบบว่าต้องผลิตดาบขนาดนั้นมานานแล้ว อันนั้นในดาบช่วงหลังๆเนี่ยมันจึงเป็นช่วงที่มันผ่อนคลายจากสงคราม ก็เป็นช่วงที่สามารถเอาศิลปะ เอา ความรู้แขนงต่างๆใส่เข้าไปในดาบนะครับ ถ้าเราถึงคิดถึงบ้านเราโดนเกณฑ์ต้อนมานะครับ จากทางลาวเราอาจจะ ใส่เข้าไป นะครับ เอาความเป็นลาวเอาความเป็นบ้านเราใส่เข้าไป เกิดถูกใจเจ้านายเกิดถูกใจอะไรก็ออกมาเป็นขนบเป็นธรรมเนียมอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานในการจดบันทึกที่ชัดเจน เราไม่เหมือนดาบญี่ปุ่น นะครับ ดาบเล่มนี้ 400 ปี 300 ปี นะครับ ไปดูที่กั่นมีชื่อ ย้อนกลับไปดูข้อมูลได้ว่าเขาตีเมื่อไหร่ มันยุคเมื่อไหร่ มันเมื่อ มันสามารถระบุได้ชัดเจน มันมีแหล่งอ้างอิงได้ชัดเจน แต่ดาบไทยเราจะมองเรื่องของ เป๊ะๆนะครับไม่ได้เพราะว่า หลักฐานมันก็ไม่เป๊ะเท่าที่ควรอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้มองเป็นเรื่องของความบันเทิงเป็นเรื่องของ สุนทรียภาพในการเสพ นะครับในการเสพ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะได้ความรู้มันก็จะได้มันเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มี พี่ๆน้องๆในกลุ่มนะครับที่ เอื้ออำนวยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการ ให้ข้อมูลกับเรานะครับเราก็พร้อมที่จะศึกษาอยู่แล้วเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเช่นกันนะครับเราเกิดมาก็ไม่มีใครมีความรู้เช่นกัน นะครับดังนั้น วันนี้เรา ไปดูของดีกว่านะครับวันนี้ได้รับของมาจากร้านของเก่านะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ ส่วนใหญ่จะขายพวกพระมากกว่านะครับ พวกพระ หีบพระธรรม ตู้คัมภีร์อะไรพวกนี้บังเอิญนะครับบังเอิญว่าเรารู้จักกันบังเอิญอีกแล้วนะครับเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนะฮะ เรารู้จักกันแล้วปรากฏว่าแกก็ น่าจะเข้าใจว่าผมเนี่ยชอบดาบน่าจะเข้าใจอย่างนั้นนะครับก็เลยส่งมาว่าเฮ้ยตอนนี้ไปเจอชิ้นนี้มาเอาไหมนะครับเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่ว่ากันเขาก็จะเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งอันนี้ถูกใจผมเลย นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่มันขวางหน้าใช่ไหมเราก็ต้องเลือก เราก็บอกเขาตรงๆเนี้ยอยู่แล้วนะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะครับผมก็ซื้อไอ้ที่ชอบกับไอ้ที่แบบว่ายังไม่มี เขาก็บอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวส่งให้ดูนะส่งให้มึงดูถ้าเกิดว่าชอบมันก็บอกก็วงมาถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะเขาก็มีหน้าร้านมีอะไรขายอยู่แล้วนะครับก็ได้มานะครับ เป็นชิ้นนี้นะครับ ก็เห็นก็ ถามว่าชอบไหมก็ที่ซื้อเนี่ยก็เพราะชอบเนี่ยนะครับก็มี ซื้อที่ซื้อเพราะว่า ต้องซื้อมันก็มีนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมีแค่ชิ้นเดียวที่ซื้อเพราะต้องซื้อนะครับแต่อันนี้เป็นอันที่ซื้อแล้วชอบนะครับซื้อเพราะความชอบไม่ใช่ซื้อแล้วชอบ นะครับเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงมั่ง นะครับ <laughs> ติดอยู่อย่างนี้นะ <laughs> ติดอยู่ลักษณะแบบนี้ ข้างนี้จะเอามือล้วงก็ล้วงไปไม่ได้นะครับมันก็สุดเหมือนกัน เดี๋ยว น่าจะต้อง เรียกว่าต้องไปนั่งบีบนะครับ นั่งทับให้มันแบนนะครับ แล้วก็ตอกให้ออก ปรากฏว่าตอนตอกเนี่ยนะครับ ก็ว่าแล้วว่ามันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าตอนตอกเนี่ย ตรงปลายมันเนี่ยนะครับ ที่ไปกระแทกกระบอกมันเนี่ย กระแทกกระบอกเพื่อให้มันไหลออกนะครับ ตรงปลายมันก็เลย บิดงอเข้ามานะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปให้ช่างตีนะครับ เพราะว่าเขาก็คงจะห่วงใยในสวัสดิภาพเรานะครับ ว่าเราน่าจะเซอร์เซอร์เบอร์เบอร์นะครับ ก็เลยเอา ตัวแป๊บเนี่ย นะครับ หุ้ม พยายามจะหุ้มตรงปลายมาให้ เดี๋ยวไอ้นี่เอาออกไม่ได้อีกนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะเอาออกแล้วนะครับ ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ว่ามันคือ ดาบอะไร นะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็ไม่เชิงว่าจะงามหงายไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าสมดุลมัน ไม่ได้ มันยังไม่ค่อยได้ แต่จริงๆเนี่ยน่าจะมีความงามหงายอยู่นะครับ เล่มเนี้ยนะครับ เนี่ย ก็พับลงมันก็ไม่ลง มันก็พยายามจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้ มันแก่แล้วนะ พอพับมานี้นะครับ มันก็เบนตัวมา แต่ว่ามันไม่ถึงกับตั้งหงายขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าอาจจะมีปัญหาที่สมดุลมันนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับโหด้ามจับใหญ่โตมโหฬารนะครับ ไม่ค่อยผิวเพียวนะครับ เท่าที่ควร มาดูด้ามดีกว่าว่าด้ามยาวเท่าไหร่นะครับ ด้ามยาวอยู่ที่27 เซนนะครับ27 เซน27 เซนก็อยู่ที่ 10.8 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 10.8 นิ้วนะครับ สันเป็นสัน สันเป็นสัน สันมนนะครับ สันนูนสันนูนมนขึ้นมา ความกว้างสันนะครับ อยู่ที่1 เซนติเมตรนะครับ1 เซนติเมตร ทรงใบนี่แหละนะครับที่แปลกตานะครับ ดูไม่เหมือนดาบเมือง ดูไม่ค่อยเหมือนดาบเมืองนะครับ ดูไม่ค่อย ดู มัน ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้มันจะ มันจะไม่ค่อยอ่อนช้อยนะครับ เท่ากับดาบเมือง แต่ว่ามันก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เอวก็แปลกๆนะครับ เล่มนี้บอกเลยว่ามันดูมัน แปลกๆ ดูมันเทอะทะนะครับ ดูมันไม่อ่อนช้อย มันไม่เหมือนดาบเมืองสักเท่าไหร่นะครับ จุดต่อมานะครับที่จะ ให้ดูก็คือมันมีการตอกตานะครับ ซึ่งเป็นตาที่แปลกเหมือนกันนะครับ ไม่เคยเห็นตานี้นะครับ แม้แต่ว่า ไม่รู้ว่าเข้ากลุ่มช้าไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นตานี้นะครับ เดี๋ยวจะเจาะภาพ ตอกตาตรงนี้ให้ดูนะครับ ส่วนปลอกไม่มีนะครับ ด้ามเป็นด้ามหวายที่ เท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยเป็นด้ามที่ไม่ละเอียดเลย นะครับ ไม่ละเอียดเลย ยังไม่ได้ขัดสนิมนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง นี้เลยลองแกะมาดูก่อนนะครับ ได้จากร้านของเก่า ของเก่าคือรับซื้อของเก่านะครับ รับซื้อของเก่าจริงๆจังๆนะครับ ใบบริเวณคมมันมีการเหมือนกับ แหว่งหายนะครับ เนี่ย แหว่งหายไปแล้วก็มีร่องรอยบิ่น นะอยู่1จุด นอกนั้นรอยฟันรอยอะไรก็ไม่มีนะครับ รอยฟันปะทะดาบกับดาบเนี่ย แทบจะไม่มีนะครับ ติดใจอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้กับตรง slope บริเวณ ท้องดาบนะครับ แปลกๆไม่ค่อยเหมือนดาบล้านนานะครับ ไม่ค่อยเหมือนดาบเมือง ยังไงลองดูนะครับ แล้วก็ติชมวิจารณ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจาะภาพให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาแบบใกล้ๆเลย